วางอย่างนี้ได้ไหมพี่
ได้ครับได้
ไม่ไม่มีลูกนะ
ตอนนี้ลูกไม่มีออกแล้วครับ
ครับ แต่ส่งแน่นอนอ่ะ
แต่เราเอาทีทีมาแปะไว้ก่อนว่ายอดกี่กี่
อ่า เดี๋ยวต้องลงทางเดิมไหมขึ้นทางเดิม
ทางนี้นะครับ
ไกลไหม
ไม่ไกลครับเดินง่ายกว่าครับ
งั้นเราเดินลงไหมงั้นอ่ะ
เดินลงดีกว่าครับแบกของงี้ด้วยโอ้โหตายครับคนแบกครับ
เออเออ เดินลงถ่ายกองขี้วัว
เดินลงง่ายกว่านะครับผู้การครับ
มันไกลเราเดินขึ้นนี่โลเดียวเอง
ไปนี้ก็แป๊บเดียวครับผมเดินผมไปผมเลย
ไปเถอะ แต่ไม่มีรหัสอะไรเลยปกติมันต้องมีรหัสนะเพราะ
มันกัดแล้ว
ไปนี่เลยหว่ามั้งเหรอเนาะ
ไอ้ครับมันแพ็คมันซีลดีครับซีลสองชั้น
นี่แปลกใจก็คือหมวกมัน
ครับ
นะครับ เสื้อมัน
ครับได้
แล้วก็อุปกรณ์
จะเสร็จ
การเสพซีนดีมาก เพิ่งเคยเห็นเนี่ย แล้วพี่เคยเจอไหมยี่ห้อนี้
หรือว่ามันจะลงทาง
เคยเคยเจอไหม
ลงทะเล
อ่า
กันน้ำทะเล
เนี่ย เนี่ยพวกผมมาเพิ่งเคยเห็น ยี่ห้อเนี้ยก่อนหน้านี้เราเราเคยเก็บดีเอ
อาบุกเป้าหมายใช่ใช่
อ่ากลุ่มใหม่ละถ้าดีเอมันตรงเนี่ย เนาะ
ก็เอาออกไปได้ ข้างล่างจะเยอะเข้ามาเลยเยอะ
อ่า มันน่าจะซีนพร้อมลงเรือ
อืมนั่นนี่นี่
วันจริง
อืม